สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆชาว YouTube สวัสดีไปยัง FC ชายใหญ่ที่เคารพรักครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับผม อยู่ที่อู่เช่น เก่าเช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน มาดูมาชมเจ้า S700 นะครับ10คันนี้เป็น10ล้อนะครับ ลูกค้าเอาเป็นถุงลมนะครับ ถุงลมหลังแหนบหน้านะครับ คันนี้จะเดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ลูกค้าเลือกสีเองนะครับ กับกระบะ พื้นเรียบท้ายลาดนะครับ เพิ่งยกขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นนี้ดีกว่านะครับ ฝั่งนี้เกะกะ ช่างทำงานนะครับ อันนี้มีการ เอาแม่แรงมาขึ้นคัสซีนะครับ ให้ ได้ระดับน้ำนะครับ เวลาที่เราเชื่อมกระบะมันจะได้ไม่บิดเบี้ยวนะครับ แต่เดิมเราเชื่อมขึ้นคา ไว้ข้างนอกนะครับเราก็จับระดับน้ำเรียบร้อยแล้วก็มาใส่กับรถอีกรอบนึงครับมันก็ต้องมาทำระดับอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าเรายังเชื่อมไม่หมดนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ มันยังไม่ได้เชื่อมแข็ง ตัดเลเซอร์มาครับโอ้ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจครับ สนใจก็โทรได้เลยนะครับเบอร์โทรก็0849295537ตามนี้นะครับ เราก็เหล็กไม่ยาวไม่สุดแล้วก็ต่อนะครับเพราะว่าเหล็กเส้นหนึ่งมันยาวแค่6 เมตรนะครับ ต่อโดยการ บาก เข้าปากนะครับมันจะได้เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ส่วนคัสซีครับ เรียบๆนะครับ เราต่อกระบะเราจะใช้เหล็ก H-beam นะครับ 4x4 นะครับ ทำเป็นคานขวางนะครับ เพราะว่ารองรับ รถแมคโครนะครับ สามารถขึ้นรถขนาด 20 ตันได้สบายนะครับ เจาะรูใช้พลาสมานะครับในการเจาะรูนะครับ ค่อนข้างที่จะคม แล้วก็ ชิดนะครับ บันไดเราก็จะใช้เป็น คันบันไดนี่เป็นเหล็ก เหลี่ยมตันนะครับใช้นิ้วคูณนิ้วไปเลยครับ ถ้า6ขุน อ่อนนะครับ แล้วก็ ข้างล่างนะครับผมจะใช้เหล็ก ถึง4ตัวนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู นี่นะครับ ใช้4ตัวเลยนะครับ 1 2 3 4นะครับ แล้วเราก็ตัด คัสซีนะครับให้มันได้เข้าโค้งได้รูปนะครับ ด้านท้ายก็เป็น บีมเป็นไวแฟงอีกนะครับไม่ใช่เป็นเหล็กรางนะครับ สไตล์อู่ชายใหญ่ท้ายก็จะโค้งประมาณนี้นะครับ คันนี้ช่วงล่างหลังเป็นถุงลมนะครับ งานที่เราทำส่วนใหญ่เราจะตัด เป็นชิ้นงานสำเร็จมาเลยนะครับ นี่อย่างเช่นตัวนี้นะครับ บังโคลน เราก็ตัดเลเซอร์มานะครับแล้วก็พับ ให้ได้ตามรูปนะครับ เราเชื่อมประกอบก็จะง่าย ตอนนี้ ข้างบนนะครับโรบาบนตัวนี้ แล้วก็ตัด ช่องไฟแล้วก็ บาก สำหรับเหล็ก กล่องเสียบก็ได้เลยนะครับ ไป ดูอีกลูกหนึ่งดีกว่านะครับ นี่นะครับ ผมก็จะบาก มาให้เรียบร้อยสำหรับที่เสียบเหล็กขึ้นไปได้เลยนะครับ เหมือนกันครับ นี่ครับ จะบากช่องสำหรับเสียบ แป๊บ 2 4x2 ได้ครับ เสียบขึ้นไปข้างบนก็เชื่อม แล้วก็ช่องไฟแล้วก็ เจาะมาให้เรียบร้อยนะครับ ช่างจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานะครับ แล้วมันก็จะ ค่อนข้างเนียนนะครับ งานค่อนข้างเนียนเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ คันนี้เป็นของ 12 ล้อเตี้ยนะครับ เป็นรถ เทรลเลอร์บรรทุกรถ แมคโครนะครับ เหมือนกันครับ เจาะ เสียบร้อยตลอดนะครับ แล้วก็ ตัวคานขวางเนี่ยเราจะไม่มีต่อนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาเหล็กเศษที่เหลือมาต่อครับ ไม่เอาครับ ใช้เต็มตัวทั้งหมดนะครับ นะครับ ทำเบ้าสำหรับใส่ไฟท้าย คันนี้ก็รอ ใส่ช่วงล่างนะครับ ใส่ช่วงล่างเสร็จ คันนั้นนะครับ แล้วก็มายกสวมนะครับ ยกสวมก็ใช้เวลาประมาณ น่าจะ 2 วันนะครับ กระบะลูกนึงนี่เราจะใช้เวลาอยู่ประมาณ น่าจะ 7-8 วันนะครับ จบเลยนะครับ ได้ทำสีนะครับ เหมือนเดิมนะครับ สไตล์ชายใหญ่ท้ายโค้งนะครับ ท้ายจะโค้ง slope มันจะมีผลดีตอนที่ เรา เอารถขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวหรือรถแมคโครก็ช่างนะครับ จังหวะที่ แมคโครไต่ขึ้นรถเกี่ยวไต่ขึ้นนะครับ ท้ายมันค่อยๆโค้ง slope รถก็ จะไม่ฟาดนะครับ มันก็จะค่อยๆโค้งลงไปตามรูปนะครับ รถเกี่ยวก็ขึ้นง่ายแมคโครก็ขึ้นง่ายนะครับ แต่ขั้นตอนการทำก็จะ ค่อนข้างที่จะยุ่งยากเสียเวลาสักหน่อยนะครับ แต่ก็เพื่อความ สวยงามนะครับ ผมก็เลยเลือกใช้วิธีนี้นะครับ
จบข่าวเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเสร็จ ลูกนี้นะครับ ผมก็จะ ขึ้นกระบะให้ อีกลูกหนึ่งนะครับ เป็นเทรลเลอร์ น่าจะขึ้นของดินด่วนก่อนนะเพราะว่าสแตนเลสมาแล้วนะครับ ผมรอสแตนเลสตัวที่เป็นตัวท้ายโค้งนะครับ เพราะว่า เราจะทำโครงเหล็กให้มัน ตรงกับสแตนเลสที่เราสั่งมานะครับ เพราะว่าคิวที่เราต่อ สั่งตัดสแตนเลส นานมากครับตอนนี้คนตัดเยอะครับ ช้ามาก เหล็กก็มาเยอะแยะครับ มีกองหนึ่งอยู่ข้างในเก็บไว้อีกกองหนึ่งนะครับ จริงๆอ่ะกระบะลูกนี้ผม จะขึ้นให้ดินด่วนก่อนแล้วนะครับ แต่ ตัวสแตนเลสที่เป็นท้ายนะครับกาบท้ายยังไม่มา เราเลยยังไม่รู้ว่า มันจะ slope มากน้อยสักแค่ไหนนะครับเพราะเราทำตามที่เขาพับมาให้นะครับ เหมือนเดิมครับต่อนะครับ ต่อตรงนี้ก็ เราบากลักษณะนี้มันก็จะทำให้แข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมมาเลือกต่อด้านหน้า เพราะว่า รถ ขนาด 20 ตันนะครับ 200 ครับ ก็ไม่มาเหยียบถึงไม่มาถึงนี่ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แท็กมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ น้ำหนักก็จะไม่ค่อยมาถึงด้านหน้าสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นความแข็งแรงไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน ก็คือเหล็ก 6 เมตรนะครับ มันจะ ยาวจากที่ผมต่อไปสุดหางนะครับนั่นคือ 6 เมตรนะครับ ผมจะไม่ต่อตรงท้ายนะครับ มันจะ ความแข็งแรงมันก็จะลดน้อยลงไปนะครับ เรามาต่อด้านหน้าดีกว่า สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ อยากได้รถ 10 ล้อ 12 ล้อนะครับ รถเทรลเลอร์ รถหัวลากนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่อู่ชายใหญ่นะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยครับ 0849295537 นะครับ 0849295537 ครับ อยากได้เป็นสแตนเลส หรือเป็นเหล็กก็สั่งได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ